มาครับเพื่อนๆโหดูไข่มันดิเออไม่ใช่ไข่เขาเรียกมันกุ้งนะ อืมดูดิ ดูดิดูดิ เดี๋ยวขูดเอาเนื้อมันก่อนนะ โอเค พร้อมพร้อม พร้อมพร้อมกันยังพร้อมกันยัง มา อืม อืม มันมากเลยอ่ะ อืม อร่อย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกุ้งมังกรซาซิมินะครับผม แบบสุกกับแบบแบบไม่สุกนะครับ อันนี้เราจะเริ่มจาก ไม่สุกก่อน
ไม่สุกก่อนนะครับ
ไม่สุกก่อนโอเค โอ้บิดเลยครับบิดเอาหัวมันออกเลย
พี่หวานเอาผักปูหน่อยครับ
อืม ต้องใช้ตะไคร้ตัดนะครับตรงนี้ อืม
กัดหัวกินมัน
อ๋อหัวมันจะมีมันนะครับ
ฮะร้อยหนึ่ง อ่า
นี่ลองเยอะมั้ง ถูกใจยังนะ
ได้เลย
เดี๋ยวไปร้านตาแขกไป
มองไม่หาเลย
แบงค์หยุดไงวันนี้วันพุธบอกแล้วว่าวัน
สองคน
ใช่
โอ้ดูไข่มันดิ โอ้ น่ากินฟุดฟุด
นะครับแบบ ดิบ ขอรักเบอร์หน่อยดิ
โอเค โอ้เนื้อสีชมพูน่ากินมาก
นี่จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียม
หน้านี้ตัวสี่ร้อยห้าสิบกว่าตัวเป็นพันครับ
นี่เสร็จแล้วจัดผักได้ครับ
เอาไปกี่ตัวครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเพื่อนซีพาชิวอีกแล้วครับวันนี้ผมจะพามากิน นี่ครับผม เป็นสิ่งที่ผมอยากกินมานานแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ดีใจเว้ย อันนี้คือกุ้งมังกรนะครับผมสั่งมาสองแบบนะก็คือแบบแบบไม่สุกนะนี่คือแบบไม่สุกแล้วก็แบบสุกนะ เรามาดูกันว่า อ่ามันจะมีความอร่อย แตกต่างกันไหมระหว่างแบบ แบบไม่สุกกับแบบสุกอ่ะผมอยากรู้เหมือนกันว่ากินอย่างเงี้ยมันจะรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับส่วนไอ้นี่ อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็นของของน้องชายผมนะครับเป็นของไอ้ตากล้องมันมันคลิปที่แล้วมันยังไม่ได้มากินกับผมอันนี้ซื้อให้มันนะครับอันนี้แยกแยกไว้แยกไว้ เรามาชิม กุ้งดีกว่าครับผม ก็ เอาแบบไหนก่อนดี เอา เอาวันสุกร์หรือเอาวันดิบก่อนดี เอาวันดิบก่อนดีกว่านะ อยากรู้ว่า ดิบๆกินกับวาซาบิแล้วมันจะอร่อยไหม มาครับเพื่อนๆน้ำจิ้มร้านนี้ผมว่าน่าจะเด็ดเด็ดเหมือนกันนะดูจากสีของน้ำจิ้มแล้วนะดูดิ อืม น้ำจิ้มเปรี้ยวอร่อยครับได้เลย เผ็ดเปรี้ยวอร่อยเลย มาครับโอ้โหเป็นเมนูที่ผมรอมานานละ เออดูดิ อันนี้ดิบๆนะครับมา เนื้อมีความหวานครับ เนื้อมีความหวานไม่คาว ไม่คาวนะ อันนี้ได้เลยครับ แต่ผมขอผมขอเติมนี่หน่อยแล้วกัน ผมขอเติมวาซาบิใส่กับ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยแล้วกัน ผมชอบสูตรนี้มากเลย ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาแนะนำนะครับว่าให้เอามาผสมกันแล้วมันจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะ ผมชอบมากเลย อย่าไปใส่เยอะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะฉุนขึ้นสมองนะ เอาแค่นี้พอนี่เอาแค่นี้พอแล้วก็คนให้มันเข้ากัน โอเค โอ้ผมว่า ไอเนื้อกุ้งมังกรแบบแบบดิบๆเนี่ยมันหวานนะเพื่อนๆดูดิ ดูนะ ดูนะดูนะ อืม ได้เพื่อนๆอืม อร่อยฮะ ได้เลยได้เลยขออีกคำนะขออีกคำ รอบนี้ขอใหญ่ๆหน่อย โอ้ไม่ผิดหวังครับ สิ่งที่รอมานาน สิ่งที่อยากกินมานานครับเพื่อนๆ โอเค อืม ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวังจริง อร่อยเพื่อนๆไม่เหนียวด้วย เนื้อกุ้งนิ่มมากเลย เคี้ยวทีกรึบๆๆอ่ะ เฮ้ย ผมกินตรงนี้ด้วย เขาบอกตรงนี้อร่อย อันนี้เขาเรียกอ่ามันมันนะ ตรงนี้เขาเรียกมันมันอืม ดูดิดูดิ ขอนิดนึงนะขอนิดนึงนะ ดูดิดูดิดูดิโอ้ดูดิ ว้า อืม ไม่ผิดหวังจริงครับ อืม เขาให้ผักมาเยอะเลยอ่ะ <laughs> ทางร้านให้ผักมาเยอะเลย อืม มา เดี๋ยวเรามาลองดูไอตัว ไอตัวที่สุกบ้างนะเป็นยังไง โอ้เขาทำชิ้นใหญ่มากเลยนี่นี่เอาตัวไหนดีเอานี่ดีกว่า นี่ครับจิ้มกับมันเลยอัดนี่ซูมมาเลยอัดดูซูมมาเลย นี่เพื่อนๆนี่จิ้มกับมันเลยดูดิอุ้ย ดูดิดูดิ โอเคนะ อืม แบบแบบสุกไปแบบสุกเนี่ย แบบสุกเนี่ยคือแบบมันจะหอมมันจะได้กลิ่น กลิ่นของเนื้อปูนะเอ้ยไม่ใช่กลิ่นของเนื้อกุ้งนะ มันหอมนะ ถือว่าได้อีกแบบหนึ่งนะ ได้รสชาติอีกแบบนึงนะเพื่อนๆ เออ อร่อยผมว่าอันนี้อร่อยกว่า แบบเบิร์นอร่อยกว่า มัน ที่บอกว่าอร่อยกว่าเพราะอะไรรู้ไหมมัน มันหอมอ่ะมันหอมไอ้กลิ่นมันหอมแล้วก็เนื้อมันสุกแล้วมันหวานกว่าไงเนื้อมันหวานกว่าตัวเนี้ย อืมใช้ได้เลย ขออีกคำนะขออีกคำ เนี่ยจิ้มจิ้มตรงมันด้วยเนี่ย เออนี่นะโอ้ดูดิดูดิ เนี่ยเน้นเน้นเน้นมันหน่อยเนี่ยนี่ อือหือ ว้าเป็นเมนูที่ผม ผมรอคอยมานานมาก ผมอยากกินเมนูนี้มานานมากเพื่อนๆ ผมคุยกับน้องชายว่าเฮ้ย ตังออกมารวมตังกันกินกุ้งมังกรสักครั้งไหมก็วันนี้ได้มีโอกาสแล้วครับเพื่อนๆ ก็ทำไงได้นะเพื่อน ตังมีน้อย <laughs> เป็นเมนูที่แบบอุ้ยรอมานานวันนี้ได้กินสมใจแบบโอ้โหโอเคเลยอ่ะ อืม ได้ ไปกันต่อเพื่อนไปกันต่อ ผมว่าสุกอะมันอร่อยกว่านะมันหอมอะ เนื้อมันอร่อยกว่าเนื้อมันนี่กว่า อืม อืม ใส่วาซาบินิดหนึ่งนะเพื่อนๆกับน้ำจิ้ม มันอร่อยจริง เด็ดเด็ดเด็ด อืม มาครับเพื่อนๆอืมลุยกันต่อครับ เดี๋ยวมากินดิบบ้างทีนี้สลับกันกินแล้วตอนนี้ มันอร่อยคนละแบบอ่ะเพื่อนๆมันอร่อยคนละแบบแบบ บอกไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆต้องมาลองกินดูนะ นะครับที่ตลาดลานโพนะอย่างที่ผมบอกนะตลาดลานโพมีของกินเยอะมากอ่ะเนี่ย เนี่ยผมครั้งนี้ผมมากินกุ้งมังกรเนี่ยเห็นไหมผมอยากกินมากเลย ดูดิ อืมเนื้อจุ่มเนื้อใสๆแบบจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบินะ โอเคนะ มาเพื่อน อืม อืม หวานหวาน ไอ้ส่วนเนื้อดิบมันก็หวาน แต่มันไม่หอม ส่วนไอ้นี่ มันหอม มันทั้งหอมมันทั้งหวาน จิ้มมันหน่อยนะจิ้มมันหัวกุ้งหน่อยเห็นไหมเนี่ยนี่นะดูเลยอ่ะดูนี่ จิ้มมันหน่อยเพื่อนๆให้มันให้มันได้รสชาติของของความมันหัวกุ้งหน่อยนะ โอ้โหเพื่อนๆผมบอกเลยใครดูตอนนี้น้ำลายไหลเนี่ยมาเลยครับลองมากินกันดูนะที่ตลาดลานโพนะ กุ้งมังกร ซาซิมินะ นี่ครับ แต่ผมบอกส่วนตัวผมผมชอบไอ้แบบแบบสุกมากกว่านะเพราะมันหอมกลิ่นมันหอมกลิ่นไหม้อ่ะ อือหือ ดูดิ โอเค โอเคครับเพื่อนๆก็ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า ถ้าใครอยากกินแนวนี้ ให้มาตลาดลานโพนะครับพัทยานะ ของกินทะเลเยอะมาก มันมีหลายอย่างอ่ะเพื่อนๆอยากกินอะไรเพื่อนๆก็เข้ามาในตลาดไปซื้อแล้วก็มานั่งกินตรงสวนสาธารณะนี่เห็นไหมบรรยากาศที่ผมบอก ก็ สำหรับคลิปนี้ใครดูแล้ว ชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อนๆครับผม ก็ ก็อยากจะนำเสนอเมนูอาหารทะเลให้เพื่อนๆตลอดไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย กินกันต่อกินกันต่ออ๋อเดี๋ยวจะเพิ่งไปจะเพิ่งไป ผมแย่งของน้องชายผมกินหน่อย อันนี้จริงๆแล้วผมผมสั่งมาให้น้องมันนะ ไอ้มือกล้องนี่แหละเนี่ย มันอยากกินไงคลิปที่แล้วมันไม่ได้มามันอยากกิน เดี๋ยวขอขอกินนิดหนึ่งนะเว้ยขอกินนิดหนึ่งนะ ว้าวดูดิ ครับปิดคลิปไปด้วยหมึกสายนะครับผม กินทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆผมเนี่ย อืม หอมน้ำมันงา ใช้ได้เลย